ศูนย์บัญชาการเหตุการณ์จังหวัดชุมพรได้รับแจ้งจากกลุ่มชาวเรือประมงว่าพบร่างผู้ประสบภัยสองร่างคาดว่าจะเป็นลูกเรือเรือหลวงสุโขทัยบริเวณระหว่างเกาะสากกับเกาะเสม็ดอำเภอเมืองชุมพรจึงได้สั่งการให้ศูนย์ป้องกันและปราบปรามประมงทะเลชุมพรนำเรือตรวจการประมงทะเลหกหนึ่งหนึ่งและเรือกรมทรัพยากรทางทะเลชายฝั่งสองหนึ่งแปดพร้อมด้วยกู้ภัยสายชนเจ้าหน้าที่สลชรทำการกู้ร่างนำส่งณท่าเทียบเรือศูนย์ป้องกันและปราบปรามประมงทะเลชุมพรเพื่อพิสูจน์ตามขั้นตอนณอำเภอบางสะพานจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ต่อไปต่อมาเวลา สิบสองนาฬิกานายวิสารภูลศิริรัตน์ผู้ว่าราชการจังหวัดชุมพรพร้อมด้วยนาวาเอกชำนาญสอนแพงรองผู้อำนวยการสลชรจังหวัดชุมพรพันเอกพระสิทธิ์ชาเลขา รองผู้อำนวยการรมนจังหวัดชุมพรรองผบมทบสี่สิบสี่เดินทางมาบัญชาการเหตุการณ์และติดตามผลการปฏิบัติงานในท่าเรือพร้อมทั้งจัดชุดกองเกียรติยศประกอบด้วยกองบังคับการอาสารักษาดินแดนจังหวัดชุมพรทหารจากมทบสี่สิบสี่ตำรวจและชุดปฏิบัติการค้นหาจากทสจังหวัดชุมพรอุทยานแห่งชาติหมู่เกาะชุมพรอุทยานอนุรักษ์ทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่งชุมพรกู้ภัยสายชนมูลนิธิชุมพรการกุศลสงเคราะห์มูลนิธิรักศีลธรรมและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องรวมตั้งแถวกองเกียรติยศรับร่างผู้สูญหายณท่าเทียบเรือศูนย์ป้องกันและปราบปรามประมงทะเลชุมพรทั้งนี้การปฏิบัติการค้นหายังคงดำเนินการต่อไปอย่างต่อเนื่อง